คำตอบเบลล่าไร้โอกาสรักโป๊บสัมพันธ์หนุ่มรุ่นน้องมีลุ้น ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นป้ายแดงไปแล้วสำหรับคู่ของนางเอกดังเบลล่าราณี และหนุ่มรุ่นน้องไบร์ทวชิรวิชญ์หลังร่วมงาน ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า รวมไปถึงมีโอกาสบินตรงไปทำงานด้วยกันถึงประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวไบร์ทยังออกตัวว่าชื่นชอบและเป็น เอฟ ซี ของสาวเบลล่าอีกด้วย ซึ่งเคมีของทั้งคู่ก็เข้ากันมากๆ ทั้งในจอและนอกจอ จนมีแฟนๆหลายคนหันมาเชียร์ให้คู่นี้ตกล่องปล่องชิ้นกันซะเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าเผยว่าทริปญี่ปุ่นคือการเดินทางไปทำงาน ซึ่งต่างคนต่างไป และ มีช่วงที่ได้เจอกันเพียงครึ่งวันเท่านั้น ไม่ได้มีการท่องเที่ยวที่อื่นๆ ด้วยกันจากกระแสจิ้นที่เกิดขึ้นก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบ แต่ส่วนตัวไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวที่นอกเหนือจากเรื่องงานกับไบร์ท เรื่องสานสัมพันธ์ที่หลายคนลุ้นปล่อยให้เป็นเรื่องในอนาคต ยืนยันว่าสถานะหัวใจยังโสด แต่หลังจากพูดออกสื่อว่าโสดในช่วงก่อนหน้านี้ ยอมรับว่ามีหนุ่มๆทักมาคุยอยู่บ้าง ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อน แต่ก็เป็นการทักทายปกติไม่ได้พิเศษอะไร เพราะส่วนใหญ่เบลล่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้ซะมากกว่า เนื่องจากช่วงนี้ตนเองกลับมารับงานมากขึ้นด้วย ยังยืนยันว่าการคุยกับใครสักคน เรื่องเวลายังเป็นสิ่งที่เบลล่าต้องคิดถึงเป็นอันดับแรก